ธนาคารกลางทั่วโลกตุนทองคำเอาไว้ทำไม พวกเขาเก็บทองคำไว้ที่ไหน ตอนนี้ประเทศไหนถือครองทองคำมากที่สุด และประเทศไหนที่ซื้อทองคำมากที่สุดในโลก ติดตามได้ใน Wealth Story EP นี้ค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
ทองคำได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในทุนสำรองของนานาประเทศมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ยังยืนหนึ่งมาโดยตลอดด้วยค่ะ ไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน ข้อมูลจากรอยเตอร์ระบุนะคะว่าปัจจุบันธนาคารกลางทั่วโลกนั้นถือครองทองคำรวมกันเนี่ยมากกว่า 36,000 ตัน หรือประมาณ 1 ใน 5 ของทองคำทั้งหมดที่โลกเราขุดขึ้นมาแล้วนั่นเอง เหตุผลหลักๆที่ทำให้บรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนั้นสนใจเก็บทองคำไว้ก็คือ 1. ต้องการกระจายความเสี่ยงของทุนสำรองค่ะ เนื่องจากว่าธนาคารกลางหรือแบงก์ชาตินั้นมีหน้าที่สำคัญก็คือดูแลเสถียรภาพของค่าเงินของประเทศตัวเอง แต่อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าค่าเงินนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจรวมถึงพื้นฐานของประเทศนั้นๆ ในช่วงวิกฤตธนาคารกลางอาจจะต้องพิมพ์เงินเข้าระบบมากขึ้นเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะคะ แต่นั่นก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่เงินจะอ่อนค่าลง ต่างจากทองคำค่ะที่รู้กันว่าปริมาณนั้นมีจำกัดไม่สามารถเพิ่มปริมาณได้ง่ายๆเหมือนกับการพิมพ์เงินทำให้ทองคำกลายเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อโดยธรรมชาติ 2 ค่ะทองคำเนี่ยไม่มีความเสี่ยงด้านเครดิตหรือว่าความเสี่ยงจากคู่สัญญานะคะก็เลยกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศนั้นๆในทุกสถานการณ์และยังกลายเป็นหนึ่งในทุนสำรองสำคัญของประเทศทั่วโลกคู่กับพันธบัตรรัฐบาลอีกด้วยเหตุผลที่3นะคะคือราคาทองคำมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเป็นทุนสำรองสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้นะคะว่าเมื่อไหร่ที่ดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าลงราคาทองคำจะพุ่งสวนทางซึ่งก็ช่วยให้บรรดาธนาคารกลางสามารถรักษามูลค่าของทุนสำรองในช่วงที่ตลาดนั้นเผชิญกับความผันผวนได้นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงการเก็บทองคำคนธรรมดาที่มีทองคำไม่เยอะเนี่ยนะคะอย่างพวกเราก็อาจจะเก็บไว้ที่บ้านบางคนถ้ามีเยอะหน่อยก็อาจจะเก็บไว้ในเซฟของธนาคารพาณิชย์หรือบ้างก็เลือกที่จะสะสมทองคำแบบออนไลน์นะคะเพราะว่าไม่มีที่จะเก็บแต่สำหรับธนาคารกลางที่มีทองคำมากเป็นตันๆหลายคนน่าจะกำลังสงสัยนะคะว่าแล้วเขานำทองคำไปเก็บไว้ที่ไหนกันซึ่งเว็บไซต์ bunker-group.com นะคะเขาแบ่ง 3 กลุ่มหลักๆค่ะตามวิธีการเก็บทองคำซึ่งมีการเก็บข้อมูลทั้งหมด 25 ประเทศรวมถึง 2 สถาบันก็คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF และธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB กลุ่มแรกนะคะก็คือธนาคารกลางที่เก็บทองคำไว้ที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองค่ะ กลุ่มนี้ได้แก่สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส รัสเซีย จีน ตุรกี ไต้หวัน ซาอุดิอาระเบีย อังกฤษ และสเปนนะคะ กลุ่มนี้สามารถเก็บทองคำไว้ที่ประเทศตัวเองได้ เพราะว่ามีพื้นที่ในการจัดเก็บใหญ่มากพอค่ะ อย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีทองคำสำรองมากที่สุดในโลก เก็บทองคำไว้ในตู้นิรภัยทั้งหมด 2 แห่งด้วยกันค่ะ ที่แรกคือที่ค่ายทหารฟอร์ตน็อกซ์นะคะ ในรัฐเคนตักกี้ และที่ 2 ก็คือที่ชั้นใต้ดินของธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กค่ะสำหรับที่ฟอร์ตน็อกซ์นะคะไม่เคยมีการตรวจสอบจริงจังหรือว่าเปิดเผยค่ะว่ามีทองคำอยู่มากน้อยแค่ไหน ขณะที่ตู้นิรภัยของเฟดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นทองคำของต่างชาติที่ฝากเอาไว้รวมถึงทองคำของ IMF ด้วยค่ะด้านอังกฤษก็มีทองคำสำรองมากที่สุดอันดับที่ 19 ของโลกนะคะ เก็บทองคำไว้ที่ธนาคารกลางอังกฤษประเทศของตัวเอง ขณะที่ธนาคารกลางฝรั่งเศสนะคะ เก็บทองคำไว้ที่ห้องนิรภัยค่ะ ที่เรียกว่าลาซุนติฮาเนอร์ส่วนที่รัสเซียกับจีนนะคะ ที่ตุนทองคำสำรองเพิ่มขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ก็ต่างเก็บทองคำไว้ที่ประเทศของตัวเองค่ะ ว่ากันว่าทองคำของจีนอยู่ที่ธนาคารกลาง และแม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจัดเก็บไว้ตรงไหนนะคะ แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะถูกเก็บไว้ที่กรุงปักกิ่งค่ะ นักวิเคราะห์มองนะคะว่าเหตุผลสำคัญที่รัสเซียและจีนเก็บทองคำเอาไว้ในประเทศตัวเองก็เพราะว่ากลัวเรื่องการคว่ำบาตรค่ะ ที่อาจจะทำให้มีการยึดทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ในต่างประเทศ คล้ายกับที่รัสเซียเจอก่อนหน้านี้ กลุ่มที่ 2 ค่ะก็คือธนาคารกลางที่เก็บทองคำไว้ในต่างแดนนะคะ ธนาคารกลางในกลุ่มนี้เช่นเยอรมนี อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ อินเดีย เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส ออสเตรีย โปแลนด์ และเบลเยียมเหตุผลหลักๆนะคะที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ไม่เก็บทองคำสำรองเอาไว้ในประเทศก็คือไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บค่ะ หรือไม่ก็เกิดจากเหตุผลทางการเมือง หรือจากประวัติศาสตร์ทำให้มีการเก็บทองคำบางส่วนเอาไว้ในต่างประเทศ อย่างเช่นเยอรมนีนะคะมีการเก็บทองคำสำรองมูลค่าประมาณ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ในต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ที่ตัดสินใจแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ เยอรมนีกลัวว่าสหภาพโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยจะขโมยทองคำสำรองของเยอรมนี และเยอรมนีตะวันตกเองนะคะก็เป็นพันธมิตรของสหรัฐค่ะ จึงตัดสินใจโยกทองคำไปเก็บไว้ที่สหรัฐบางส่วน ส่วนทางด้านของอิตาลีค่ะก็เก็บทองคำประมาณ 51% เอาไว้ที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน บางประเทศนะคะอาจจะมีประเด็นเรื่องของปริมาณทองคำและความปลอดภัยในการเก็บรักษาไว้ในประเทศค่ะ ก็ตัดสินใจเก็บไว้ที่ต่างประเทศเช่นกัน อย่างกรณีของเบลเยียมแล้วก็อินเดียนะคะที่เก็บทองคำไว้ที่อังกฤษและแคนาดา ส่วนเลบานอนเองเก็บทองคำสำรองเอาไว้ที่ฝรั่งเศส กลุ่มที่ 3 ก็คือประเทศที่ไม่เปิดเผยที่เก็บทองคำสำรองเลยนะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่น คาซัคสถาน หรือว่าอุซเบกิสถานค่ะและยังมีหลายประเทศหรือว่าบางองค์กรที่ไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ในการจัดเก็บทองคำสำรองของตัวเอง รวมถึงตัวเลขปริมาณที่ถือครองอยู่ด้วย อย่างเช่นเบลเยียมแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปนะคะ ซึ่งเปิดเผยแค่สถานที่เก็บทองคำแต่ว่าไม่เปิดเผยปริมาณทองคำที่เก็บเอาไว้ณที่นั้นๆ ส่วนญี่ปุ่นนั้นไม่เปิดเผยที่เก็บทองคำสำรองในขณะที่หลายคนฟังถึงตรงนี้น่าจะตั้งคำถามถึงประเทศไทยนะคะว่าแล้วเราเป็นอย่างไร ในส่วนของประเทศไทยนะคะ การเก็บทองคำไว้เป็นทุนสำรองส่วนใหญ่เราเก็บไว้ที่ต่างประเทศค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้นะคะ แบงก์ชาติหรือว่าธนาคารกลางหลายประเทศก็ได้เพิ่มทองคำในทุนสำรองของตัวเอง เนื่องจากทองคำเป็นโลหะมีค่าที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการลงทุนที่มั่นคงข้อมูลจาก World Gold Council นะคะในเดือนมกราคมปี 2025 นี้ ระบุว่าธนาคารกลางทั่วโลกนั้นถือครองทองคำรวมกันเนี่ยเกือบ 36,200 ตันนะคะ ตัวเลขนี้คิดเป็น 19.8% หรือเกือบ 1 ใน 5 ของทุนสำรองทั้งหมด โดยธนาคารกลางที่ถือครองทองคำมากที่สุดในโลก 10 อันดับแรกเป็นดังนี้ค่ะ 1 สหรัฐอเมริกา 8,133 ตันนะคะ คิดเป็น 76.4% ของทุนสำรอง 2 เยอรมนีค่ะ 3,351 ตัน คิดเป็น 75.6% ของทุนสำรอง 3 คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะ อยู่ที่ 2,814 ตัน 4 คืออิตาลี 2,451 ตัน คิดเป็น 72.4% ของทุนสำรอง 5 คือฝรั่งเศสค่ะ 2,437 ตัน คิดเป็น 73.2% ของทุนสำรอง 6 คือรัสเซียค่ะ 2,329 ตัน คิดเป็น 33.9% ของทุนสำรอง 7 คือจีนนะคะ 2,289 ตัน คิดเป็น 6% ของทุนสำรอง 8 สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ 1,039 ตัน คิดเป็น 10.3% ของทุนสำรอง 9 อินเดีย 879 ตัน คิดเป็น 12.8% ของทุนสำรอง และ 10 ญี่ปุ่น 846 ตัน คิดเป็น 6.2% ของทุนสำรองค่ะส่วนประเทศไทยนะคะถือครองทองคำมากที่สุดเป็นอันดับที่ 24 ของโลกนะคะ อัตราส่วนอยู่ที่ 234.5 ตัน คิดเป็น 8.7% ของทุนสำรอง ธนาคารกลางประเทศไหนซื้อทองคำมากที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมาจากภาพนี้นะคะเป็นข้อมูลเปรียบเทียบปริมาณทองคำในเดือนธันวาคมปี 2024 เทียบกับเดือนธันวาคมปี 2023 ค่ะ พบว่าในปีที่ผ่านมาประเทศที่ซื้อทองคำมากที่สุด 5 อันดับแรกก็คือ 1 โปแลนด์ค่ะ ซื้อไป 89.5 ตัน 2 ตุรกีนะคะ 74.7 ตัน 3 อินเดีย 72.6 ตัน 4 จีน 14.1 ตัน และ 5 คือเช็กเกียหรือว่าสาธารณรัฐเช็กค่ะ ซื้อไป 20.5 ตัน World Gold Council คาดการณ์นะคะว่าธนาคารกลางนั้นจะยังมีบทบาทสำคัญในตลาดทองคำต่อไป โดยประเมินนะคะว่าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและความขัดแย้งทางการค้าของโลกนั้น จะกลายเป็นปัจจัยสนับสนุนให้บรรดาธนาคารกลางเข้าซื้อทองคำต่อเนื่อง และมีความเป็นไปได้ด้วยนะคะที่ยอดรวมจะทะลุ 1,000 ตันอีกครั้งในปีนี้ หลังจากธนาคารกลางทั่วโลกตุนทองคำรวมกันเกิน 1,000 ตันมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.